สีเทาหรือว่าสีเงินไอซ์เบิร์กตามต้องการลูกค้าอีกเช่นเคยเน้นความสวยงามเป็นหลักเลยนะครับคอนบุรีโคราช สวัสดีครับผมอิฐ isuzu เมโทรชัยพฤกษ์นะครับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้มีรถอีกหนึ่งตัวมาแนะนำนะครับนานๆรีวิวทีนะครับสำหรับคันนี้ Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคันนี้เป็นสีเทาหรือว่าสีเงินไอซ์เบิร์กนะครับราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้จัดแต่งตามต้องการลูกค้าอีกเช่นเคยเน้นความสวยงามเป็นหลักเลยนะครับงานลุยเป็นเรื่องรองนะคันนี้คุ้มในส่วนของตัวเขานะครับสำหรับคันนี้เสริมในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้าขึ้นมานะครับสเกิร์ตเป็นแบรนด์ Carto นะครับคันนี้ เป็นตัวหน้าใหญ่หรือตัวรุ่น Emperor ของเขานะครับสำหรับ ของ Carto ทำสีสีเทานี้นะหรือว่าสีเงินไอซ์เบิร์กออกมาได้ดีมากนะครับตัวนี้หน้าใหญ่เขาคือจะครอบขึ้นมาสูงหน่อยพร้อมกับเว้าช่องในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งสองจุดในฝั่งตัวมุมแก้มนะครับเว้ามาเรียบร้อยมาพร้อมสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงเป็นชื่อรุ่นเขานะครับ Emperor อันนี้เขาก็ติดแถมให้นะสำหรับลูกค้าถ้าไม่ชอบก็คือลอกออกได้นะเป็นแค่สติ๊กเกอร์ธรรมดานะคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอย่างที่บอกเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นล้อไซส์ยี่สิบอันนี้ลูกค้าบอกว่าเขาไม่ชอบล้อยี่สิบมันกระด้างไปแล้วก็ค่าใช้จ่ายระยะยาวมันสูงเกินขอเปลี่ยนแลกกับตัวล้อสิบแปดนิ้วของตัว dmax รุ่น ZP ไปเลยละกันก็เป็นตัวลายเขากวางนะตัวปัดเงา ครับบอกแค่นี้ผมโอเคแล้วสิบแปดขับนิ่มๆสบายๆ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะ บอกคันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่ โคราชเหมือนกันนะครับคันนี้ที่คอนบุรีจะแต่งอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวกล้องสามหกศูนย์นะครับติดตั้งอยู่ที่กระจังหน้าและตัวนี้เป็นกล้องสามหกศูนย์แรมแปดนะครับตัวท็อปสุดรุ่นใหม่นะครับเลนส์กล้องเป็นเลนส์โซนี่นะ อันนี้ก็คือเป็นเปลี่ยนจอ Android ไปเลยแรมแปดระบบการประมวลผลก็จะแยกเลยระหว่างตัวเครื่องเล่น Android กับตัวกล้องสามหกศูนย์ ทำงานเสถียรติดมือแน่นอนนะครับคันนี้คอนบุรีโคราชเดี๋ยวเจอกันนะครับคันนี้สีเทาหรือว่าสีเงินไอซ์เบิร์กด้านหลังนะครับก็เป็นตัวชุดสเกิร์ตจากโต้เหมือนกันคันนี้จัดเป็นเซต ด้านหลังจะมีหลายชิ้นหน่อย สำหรับคันนี้ก็จะมีตัวชุดสปอยเลอร์ด้านบนของแบรนด์ Carto เขาจะไม่ได้ยื่นเยอะนะครับสปอยเลอร์สีดำมาพร้อมกับคาดเอวจะตัวใหญ่หน่อยเป็นตัวอักษร Mu-X ครอบทับตัวโลโก้ isuzu ไปเลยจะเป็นตัวชิ้นใหญ่ๆตัวนี้ครอบยาวไปเลยนะครับด้านหลังก็จะมีตัวกล้องสามหกศูนย์แล้วก็พร้อมโลโก้ four wheel drive นะครับคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างที่ผมบอกนี่ด้านท้ายตัวนี้ก็จะมีตัว ชุดกันรอยท้ายของ Carto เหมือนกันนะครับกันรอยท้ายก็เป็น เอ บี เอส พร้อมกับตัวชุดสเกิร์ตด้านล่างครับเป็นชิ้นใหญ่ครอบไปเลยดูเนียนตาไปเลยครับไม่ได้ดูว่าเราติดสเกิร์ตหรืออะไรเพิ่มเติมมาเลย เนียนเข้าไปเลยได้เลยด้านหลัง อย่างนี้ผมบอกก็เว้าช่องเซ็นเซอร์ถอยเหมือนกันสองจุดพร้อมกับตัวทับทิมสะท้อนแสงนะครับในจุดตัว ชายด้านล่าง ของตัว กันชนหรือว่าสเกิร์ตด้านท้ายนั่นเอง อีกหนึ่งจุดถึงความใส่ใจผมจะดูเป็นพิเศษนะครับสำหรับแต่ละแบรนด์ของตัว เขาเรียกว่าท่อปลายท่อ ที่ก็คือกันไอเสียมันมาเป่าโดนตัวชุดสเกิร์ตอาจจะทำให้สีเพี้ยนหรือว่ามันอาจจะไหม้ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นท่อครอบลงไปเพื่อเอาไอเสียลงพื้นเลย ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันคันนี้มีปูพรมเป็นพรมสีแดงไวน์ด้ายทองนะครับคันนี้ ด้านในก็จะเป็นจอเดิมเป็นพวกอุปกรณ์เดิมที่เราคืนลูกค้าไปนะคันนี้อุปกรณ์อะไรที่เราแถมเพิ่มเติมหรือว่าเราปรับเปลี่ยนอะไรปุ๊บคืนให้หมดทุกชิ้นนะครับอย่าเว้นบางตัวก็เป็นหักเทิร์นไปเลยอย่างเช่นล้อหรืออะไรพวกนี้เราก็จะหักเทิร์นไปเลย คันนี้จัดว่าหล่อลงตัวมากๆนะครับอย่างที่ผมบอกคันนี้เน้นใช้งานตามใจลูกค้าเลยจุดไหนผมก็บอกแล้วว่าล้อมันอาจจะขาดทุนดูเป็นขาดทุนลูกค้าไปนะเพราะว่ามันจะเป็นแลกกันไปเลยลูกค้าบอกโอเค เท่านี้เขาโอเครับได้ ล้อเทิร์นป้ายแดงยังไม่ได้ลงถนนเหมือนกันนะครับก็จัดมาเปลี่ยนให้ในส่วนของกล้อง สามศูนย์ อย่างที่ผมบอกด้านในก็คือ เป็นจอเก้านิ้วเหมือนกันนะครับเป็นแบบของตรงรุ่นตัวนี้ด้านในอาจจะไม่ได้รีวิวเยอะอยากได้เห็นเรื่องการตกแต่งภายนอกสามารถทำได้นะถ้าลูกค้าโอเคแบบนี้ คือผมจะเน้นลูกค้าว่า ถ้าจุดไหนคุ้มค่าและเราโอเคจบตามนั้นเลย จะได้ไม่รู้งี้ทีหลังนะครับ ยังไงคันนี้ผมฝากติดตามด้วยสำหรับ Mu-X สี่คูณสี่ สีเทาหรือว่าเงินไอซ์เบิร์กคันนี้ด้วยนะครับเจอคอนบุรีบีบแตรทักทายกันได้นะลูกค้าผมใจดี ยังไงฝากช่อง อิฐ isuzu เมโทรชัยพฤกษ์ไว้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามทาง Facebook ก็ อิฐ isuzu ภาษาไทยได้เลยเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นะครับอิฐรับเองทุกสายอาจจะไม่รับสายบ้างหรืออะไรอาจจะติดลูกค้าเดี๋ยวผมโทรกลับทุกสายแน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆ isuzu Mu-X สงสัยตรงไหนสอบถามกันมาได้นะพิมพ์ก็มาได้เดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นคลิปรีวิวแยกย่อยๆช่วงนี้ พอเริ่มมีเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวในส่วนของตัว ปียี่สิบสองแนะนำวิธีการดูรถหรือว่าออปชั่นต่างๆให้อีกรอบหนึ่งนะครับอันเดิมมันหนึ่งปีแล้วเดี๋ยวอันใหม่เดี๋ยวผมทำ rerun ให้อีกรอบหนึ่งคลิปยาวหน่อยแต่รับประกันว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ สวัสดีครับ